สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อทองแดงนะ ก็จะมีแยกเป็นสองบล็อกนะ ก็คือหน้ามนุษย์และก็หน้าแปรยิ้มนะครับ หน้าแปรยิ้มจะนิยมกว่านะครับ ราคาเล่นหาก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ หลักพิจารณาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้ามนุษย์ก่อนนะ พิมพ์หน้ามนุษย์นะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ องค์นี้อาจจะปั๊มขยื่นนะครับ ทำให้ตรงจมูกหย่อนสวยไปนะครับ พิมพ์หน้ามนุษย์นะ ดูความเรียบตึงขององค์พระนะครับ เป็นพระปั๊มนะ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ รอยปั๊มนะครับเนี่ย เป็นธรรมชาติของพระปั๊มนะ อาจจะมีขยื่นขยื่นเนี่ยคมๆนะ ลองเอียงดูหลายๆมิตินะครับ เม็ดพระศกเนี่ยครับ คมๆอย่างเงี้ยนะครับ ในธรรมชาติของพระปั๊มนะ มีคลิปปิ้นนะครับ ดูไอ้คลิปปิ้นคมๆนะ เป็นธรรมชาตินะครับ ช่วยพิจารณาเกแท้ได้นะ หลักพิจารณาคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแปะยิ้มบ้างนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ นี่ อันนี้หน้าแปะยิ้มนะครับ ใบหน้าจะต่างกันกับหน้ามนุษย์นะ พื้นผิวองค์พระนะครับ เรียบตึงนะ เป็นพระราคาไม่แพงแต่มีเก๊นะครับ ดูความคมนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ เอียงดูนะตรงเนี้ย เป็นสันคมๆนะ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เม็ดพระศกคมๆนะครับ พระปั๊มนะครับ เรียบตึงนะ พลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์นี้นะครับ พระมีมิตินะ เนี่ยครับ ลักษณะโลหะนะครับ พระศกอาจจะมีรอยเขยื้อนนะครับ ทำให้ดูบี้ๆไปนะครับ แต่พระก็ยังคงมีมิตินะครับ มีลักษณะโลหะคมๆนะครับ ที่เกิดจากการปั๊มนะ เอียงเอียงดูหลายๆมิตินะครับ คลิปปิ้นก็สำคัญนะครับ องค์นี้นะคลิปปิ้นเยอะมาก นี่ครับ ปิ้นอย่างเงี้ยเอียงดูนะ นี่ครับ คลิปปิ้นประมาณนี้นะครับ เอียงดูนะ คมๆครับ เขย่าดูจะมีกิ่งดังนะครับ เนี่ยครับ เป็นพระกิ่งครับ กิ่งดังหรือไม่ดังมีผลต่อราคานะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงนะ ปี สองห้าศูนย์แปด นะครับ เล่นหามีหน้ามนุษย์กับหน้าแปะยิ้มนะครับ ท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ แอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ รับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมนะครับ และพระเกจิคณาจารย์นะ ขอบคุณครับ